โอ้แม่น
ปู่วันนี้โอปอแล้วปู่
เออว่ามา
โอ้ปู่ปู่ปู่อยู่ไหนครับตอนนี้
ชุมแพ
โอ้
โอ
ไป้ทำอะไรชุมแพครับปู่ครับ
อยู่
เอาก็มาจำมันสายอยู่พี่แล้ว
โอ้ไปจำพรรษาอยู่นู่นแหละครับ คือวันนี้ทางช่องก็อยากขอแนวทางจากปู่ครับ ผม ได้ยินข่าวว่างวดที่แล้วเข้าตรงๆเลยครับ
จักแล้ว
เป็น
ฝัน
ได้ยินมาแต่สาย
ฝันดีบ่ปู่ไปอยู่พุ่น
อืมบ่ค่อยไปฝันนี่แหละ มันฝันอยู่มันฝันอยู่วังหัน
เอาส่วน อ่า
มันฝันเห็นลอตเตอรี่หลามันออกเลขล้าวไปแล้วแหม
โอ้ฝันจังไดปู่มันมาเลขใหญ่ก็ได้เด้
ก็ฝันว่าเขาเอาลอตเตอรี่มาให้เขาล่ะ
โอ้
อืม
มันออกเลขล้าวไปว่าหันน่ะวันวันไหนวัน
ตัวตัวใดปู่ตัวใด
วันวันศุกร์วันที่ผ่านมามั้งวันพุธหรือวันศุกร์
มันจื้อบ่ได้เนาะตัวใดศูนย์ศูนย์หยังปู่
แม่อย่างมันมีศูนย์นี่แหละ
บ่ตัวใดฮะห้าเก้าบ่ปู่
ว่า บ่เด้มันไอเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อมันออกไอ้เลขแล้วมันออกเก้าสี่หนึ่งงั้นบ่ก็ได้อยู่สิบบาท
อืม
มันวัน วันศุกร์
จ้า
เลขมันหลังเลขออกแม่นวันหยังจำไม่ได้
โอ้แต่ต้องงวดพุ่นเนาะปู่
เออนั่นล่ะมันไอ้ที่มันออกหาหนึ่งเจ็ดแหม
ห้าหนึ่งเจ็ดโอ้จ้าจ้าแมน
เออนั่นละ
สามโตได้บ่ปู่
ตามตัวแล้วเนาะ
โอ้ก็บ่แน่เด้เลขใหญ่สิมาอีกก็ได้เด้
โอ้
บ่รู้คือกัน
แต่ว่าปู่ฝันว่าเขาเอาลอตเตอรี่มาให้ห้าหนึ่งเจ็ดบ่จ้า
แม่น
อืมฝันเที่ยเดียวเลยบ่ปู่
ก็ฝันแตะก้อนงวดเลขออกเลขไงออกไปแล้ว
อืม
มันบ่ออกเลขไงมันบ่ออกเลขลาวเนาะ
ค่ะก็บ่แน่เด้เลขใหญ่ก็บ่ทันได้ออกได้อล่ะเนาะ
ยังเลย
อาจสิออกสองตัวก็ได้ ปู่ฝันอีกบ่ค่ะตั้งแต่พุ่นมา
ฝันอยู่มันหักมันล้ำจำใจไปตัว
แล้วส่วนมากเลขของปู่นี่ส่วนมากได้มาจากนิมิตฝันเหรอครับ ปู่ แล้วมีทำพิธีไหมครับ
บ่ได้เฮ็ดหยังนี่ล่ะก็มีแต่ฝันคันเขาสิมาให้เขาก็มาเขาก็ถือลอตเตอรี่มาให้โลด
เป็นเป็นภูมิเหรอครับ ปู่
อืม
สิแม่นภูมิเพิ่นล่ะหวะ
โอ้
แต่มันก็
เมื่อ อืม
ก็เลยจุดธูปเสียงเบิ่งนี่มันก็จุดว่าหัน
อ้าวนั่น
อืม จุดบ่หัน เอา คืออันทันเวลาพอดีแต่ละเบิกทรัพย์ก็คือโทรหาปู่เลย
เออบ่จักแล้ว
มันสิแตกเลยนี่เนาะปู่
ไป ไปเห็นธูปวางอยู่หั่นนะเอ้าธูปนี่มันคือมีผู้ใดเอาไปจุดก็เลยลองมาจุดเบิ่งกันนะ
ค่ะ
จุดหัวก็ถ่ายรูปไว้แล้วก็มานอนอยู่เนี่ยเจ้าก็โทรมาพอดี
อื
อืม
ม คักแต่บาดนี่
เมื่อเมื่องวดที่แล้วเข้าเข้าตัวไหนครับปู่ครับ
งวดที่แล้วมันอีหยังละ61บ่อีหยัง
ให้ออกสามหกละสามสามหกเนาะแล้วก็
สามสามหกกับสองหนึ่งครับปู่
สองหนึ่งตัวปูเลขล่าง
เออ มันก็ได้อยู่ดอกมันหักฮอดมือมันโอ้ย มันโดนมันก็ลืมเนาะ
ลืมก่อน
เออมันก็มีคนส่งมาให้อยู่ดอก
จ้า โอ้โหมีเลขลับบ่ปู
มันหัก คนส่งมาก็บายแล้วเนาะ
โอ้
ก็เลยบ่เพราะว่าบ่บ่ซื้อใต้ดินก็เลยบ่ซื้อบ่บ่สนใจนะ
ค่ะเอาคันแม่นดึงลอตเตอรี่ก็ได้เลยเด้
มันก็ได้ล่ะเนาะมันลอตเตอรี่มือมือมันออกมันก็บ่มีอะเนาะ
ค่ะ
มันเบิดเลยแหม
อืม มันซื้อบ่ทัน
ก็มีฝันเท่านั้นล่ะฝันว่าเขาเอาลอตเตอรี่มาให้ตัวนั้นล่ะ517ล่ะ
ห้าหนึ่งเจ็ดบัดนี้เลขทูบได้ปู่ได้ตัวใด
งวด โอ้ยมันจุดงวดก่อนน่ะ มันมันออกเลขห้าน้อยไปแล้ว
อ
มันออกห้าน้อยไปืเบิดแล้ว
ม อันที่จุดเมื่อเช้าแม่ปู่
จุดมื้อเช้านี่ก็258
สองห้าแปดจุดเมื่อเช้านี่เนาะค่ะเนาะ
จุดเมื่อกี้นี่มันหัวก็ใหม่เบิดเมื่อกี้นี่
โอ้เมื่อกี้นี่ ฟังกระจุดเมื่อกี้นี่เนาะค่ะ
เออได้ไปเห็นธูปว่าผู้ใดเอาลูกธูปมาวางไว้นี่
ค่ะ
มันก็อยู่มันก็อยู่ในกล่องหมดแหล้วอยู่ในกล่องไอ้เทียนนะ
จ้า
ก็เลยคิดจังไดบ่ไปเปิดเบิ่งเอามันหยังอยู่ในนี่ใส่ถุงยางไว้ก็ไปจุดเบิ่งกันนะว่าเอาเลขหาน้อยกันนะ
อื
คันบ่หาน้อยก็ลาวบ่ลาวก็ไปไทย
ม รุ่นได้หลายหมองเนาะ
โอ้ย อืมจักมันสิไปอันใดเนี่ยเนาะแนวของหมู่นี้เนาะ
จ้ะ คือถ้าเกิดว่ามันบ่คันออกแสดงว่ามันสิไปเลขใหญ่เนาะปู่
อืม ก็บ่แน่เดะล่ะ
ไอ้หยังก่อเลขฝันต่องวดนี่ 751บ่
มื้อวานนี่ก็ได้ มื้อวานนี่ก็ได้อยู่อั่น75มันหั้งบ่ได้ซื้อเลขหาน้อยก็
อันต่องวดนี่ปู่ได้ตัวใดก่อค่ะทวนอีกแหน่ปู่
ยังบ่ทันได้ฝันอยู่ไอ้ตองวดนั่นน่ะครับงวดที่มันผ่านมาพุ่นล่ะมันจังมันจังใดแนวใดก็บ่จัก มันสิมาออกงวดนี้ก็บ่จัก
มีแต่เลขธูปเนาะสองห้าแปด
เออก็มีแต่เลขตู้นั่นล่ะมันหลายโพดเลขอันน่ะจุดไว้นี่มันน่ะบ่ค่อยจุดดอก
เออจุดมาแล้ว
อันหนึงอะอัน
จ้ะ
อันหนึงมันเป็นไอ้เทียนนี่หยังล่ะเทียนดอกบัวอันเป็นหยังล่ะวงกลมน้อยๆแหมเขาแถมมาให้น้ำธูปแหมสั่งธูปมา
ค่ะ
สั่งธูปมาก็หัวก็จุดได้จุดอันเดียวนี่กับจุดเทียนนั่นล่ะ
อืม
เทียนนี่หยังเขาเอิ้นเทียน มันเป็นดอกบัวเป็นวงกลมน้อยๆแหม
ค่ะค่ะ
เขาแถมมานำแหม
เทียนหอม
เออสิแม่นจุดเบิ่งจุดหลายมื้อแล้วล่ะวะวันนี้มันไปออกเลขอันหาน้อย เลขหาน้อยสามตัวตรงเป้งอย่างหางเว้ย
โอ้เลขปู่นี่แตกซุมื้อเลยตัวนี้
มันก็เข้าซุมื้อล่ะมันหักน้ำมันบ่ทันดอกยามเราซื้อมันบ่ออกยามเราบ่ซื้อมันออก
อื
เมื่อวานนี่ก็1155เลขหาน้อยก็บ่ได้ซื้อ
ม ออกอีก อื
บ่ได้ใส่ใจปานนั้น
ม ค่ะ คือเราจุดถิ่มเราเอาถิ่มๆไว้
มันบ่มี มันบ่มีมันมันบ่มีอันอืมอัดอยู่ในแอปนี่แหละ
อืม
ก็เลยบ่อยากไปสนใจนำมันกันก็เบิ่งเลยก็แล้วไปเออออกไปเลือดสูซั่นน่ะ
แม่นตลอดเนาะปู่เนาะ
สักมื้อหนึ่งซั่นน่ะ ฮะ
แม่นตลอดเด้นี่
มันก็จักแม่นบ่แม่นแล้วก็บ่ได้ว่าเจ้าของแม่นปานใดเด้อเพิ่นให้ก็เพิ่นให้มาก็เอาตามเพิ่นเนี่ย
อืม มันหาออกเนาะปู่เนาะ
อืม
มันหาไปออก
มันหาออกเด้อล่ะ
ซุมื้อซุมื้อ
มันสิแวบทางเที่ยมันก็แวบขึ้นมาในหัวนี่เว้ยก็จังงวดอันหยังล่ะ941นั่นก็บ่ได้ว่าสิซื้อได้เลขแล้วอะไรเว้ยปัญหามันออกพะนะก็เลยซื้อไว้10บาท10คูณ10นั่นล่ะก็ได้สามตัวตรงหางเดียวเป๊ะเอ้ยอันเลขอันที่จุดเมื่อเช้านี่ก็258
เออ ถูกเสย ค่ะ สองห้าแปดเนาะ
อืม
สามตัวหนึ่งดอกเนาะปู่
หางเดียวเอง
โอ้ย
อืม
หางเดียวแต่ไอ้เลขอัน
บ่เอาตั้งไว้มันเขียนมันบ่ชัด
อยู่ในเทียนหอมน่ะมัน 982
เก้าแปดสองมาจากไหนครับปู่
อันจุดธูปไอ้จุดเทียนหอมแหม
ได้ตัวใดก็ค่ะ
982
เก้าแปดสอง
แต่มันสิไปอันไหนเด้อมันก็
อืมยังสองชุดนี่แม่นบ่ปู่
บ่รู้อะ เอ๊นั่นล่ะ อันเลขที่ว่านั่นก็หาหนึ่งเจ็ดมันก็เลขฝันดอก อันเลขสองหางนี่มันก็เอ่อเลขจุดธูปกับจุดเทียนนั่นล่ะผมบ่เคยเห็นเทียนหอมแกเนาะก็เลยลองมาจุดเบิ่ง
อืมครับผม
เอ้า
หาหนึ่งเจ็ดทำไม
บัดมาส่องเบิ่งป้า
ห้าหนึ่งเจ็ด
ได้จังบ่ต้องตัด
เลขหยังมันคืองามแต่ก็เลยว่าให้ถ่ายรูปไว้อยู่ดอกก็ตั้งไว้หั่นล่ะอยู่หิ้งพระแหละเดี๋ยวนี้
อืม ครับผมเอ่อปู่ปู่มีเบอร์แม่การไหมครับ
ว่า
ปู่
บ่รู้จักเพิ่นเด้อ
แม่แม่การที่อยู่วัดอาจารย์ศรีสุมังนะครับ
บ่มีบ่มีบ่มีรู้จักอยู่รู้จักเพิ่นอยู่แต่บ่มีเบอร์เพิ่น
ไม่มีบอกครับปู่ โอ้เบอร์ผมทำหายเนาะแก
อืม
<laughs> เขาอยากโทรหาแกนะ ผมไม่มีเบอร์แก
เอา
เอาละมันจะปิดคลิป
อ่าโอเค
กระโตกระโตไปเอากับจันเด้
โอ้
เราบ่มี
แกแล้วแกไม่มีครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นั้นก่อนนะครับ ปู่ขอบคุณปู่ครับผม
อาสาธุ
ครับ
โชคงาน
อ่านี่เด้อค่ะ ปู่ต้อยเพิ่นไหมาเพิ่นย้ายไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพิ่นธุดงค์ไปจำวัดไปเรื่อยๆเบิกทรัพย์ก็มีโอกาสได้พบได้พ้อเพิ่นเนาะก็เลยได้ขอเบอร์ไว้เพื่อจะพูดคุยเรื่องแนวทางนะคะถามทุกข์ถามสุขปู่นะคะ เพิ่นก็ให้มาเนาะค่ะ เข้ารายวันนี้เข้าซุมื้อว่าซั่นสำหรับผู้ชอบกับเขาวแต่ว่าลอตเตอรี่ก็เข้าตลอด ค่ะ เพื่อนบ้านก็แตกสามตัวตลอดนะคะ ปู่เพิ่นก็มีเส้นกับแนวทางเนาะกับพิจารณาเบิงค่ะ มีข่าวมีรถ FC ค่ะ ชอบจังตามบ่มักกะพานนะคะสำหรับปู่ต่อยของเฮาเพิ่นกะธุดงค์ไปเรื่อยๆจำวัดไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลยได้โทรสัมภาษณ์เอานะคะ แต่เลขเพิ่นนี่แม่นดูอยู่ เบิกทรัพย์ก็เลยขอโอกาสสัมภาษณ์เพิ่นมาลงช่องให้ FC ได้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ขอบคุณได้หลายๆเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับแนวทางก็มีความเสี่ยง